หลังจากที่ผมถางพื้นที่เตรียมทำฟาร์ม Ocean Monument เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้มาทำการจัด shulker box แล้วก็ขุด shulker box กลับบ้านครับเพื่อจะไปเตรียมของมาทำฟาร์ม Ocean Monument หลังจากที่ขุดเสร็จ และรับรองมันทำนานมากทุกคน และนี่ทุกคนผมเจอ shader ที่ใช้สำหรับ 1.19 แล้วผมเอามาใส่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็สวยอยู่นะ แต่ระหว่างการเดินทางกลับบ้านก็เจอปัญหาอยู่นิดหน่อยทุกคนไม่นิดหน่อยหรอกมันหนักมากทุกคนไปดูกันว่าปัญหาที่ผมเจอคืออะไร ก็คือแบบว่ากว่าเราจะได้กลับบ้านทุกคนก็เล่นเอาซะเหนื่อยเลยสงสัยมันแบบคงต้อนรับผมดีมากก็คือผมไม่ได้เข้ามาเล่นแบบ map นี้มานานมากแล้วน่าจะ ถึงเดือนป่ะผมไม่แน่ใจมันนี่คือการต้อนรับอย่างดีหลังจากที่หายไปนานทุกคน monster นรกต้อนรับอย่างดีขนาดนรกจะขนาดนี้เอาโวจะขนาดไหนกลับบ้านมาผมก็ จัดของของผมให้เสร็จให้เร็วที่สุดที่ผมจะทำได้เพราะว่า ทุกคนรู้ไหมทุกคนตอนผมอัดคลิปนี่คือมันกระตุกมากใช่ทุกคนเพราะน่าจะเป็นทั้ง shader และฝนด้วยมั้งแล้วก็โทรศัพท์ผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น combo กันกลายเป็นอะไรที่แบบกระตุกมากก็ตามนั่นแหละผมเลยจะนอนเพื่อแบบข้ามวันต่อไปเพื่อให้ฝนหยุดตกสักทีหนึ่งในเช้าของวันถัดมาก็มาใช้บริการเครื่องคัดแยกไอเทมของเราสักหน่อยครับทุกคนคือเป็นโกดังคัดแยกไอเทมที่มีประโยชน์จริงๆแต่มันคัดแยกไอเทมไม่ทันอ่ะทุกคน มันส่งได้ทีละ1ไอเทมแล้วผมใส่ทีแบบโอ้โหอย่างเยอะ มันไม่ทันอ่ะทุกคน คือหลังจากที่เข้ามาใน map นี้หลังจากที่ไม่ได้เข้ามานาน ผมมีโครงการหลายโครงการที่จะทำมาก แต่ตอนนี้ขอเอาฟาร์ม garden เสร็จก่อน ผมขออยากทำฟาร์ม garden เสร็จก่อน ก็คือถ้าเราทำฟาร์ม garden เสร็จเราก็จะมีอุปกรณ์ในการทำอย่างอื่นใช่ไหมทุกคนใช่ แล้วเราก็สามารถทำทาง Nether ต่อได้ ทาง Nether ก็อยากทำเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่ต้นคลิปทุกคน ghast แบบต้อนรับอย่างดีมาก ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นอีกคือมันลำบาก ด้วยความที่ผมขี้เกียจตัดไม้แล้วตัดไม้ต้นใหญ่ๆผมเลยลง add-on ตัดไม้ทีเดียวหมดต้นมา มันก็เป็น add-on ที่แบบค่อนข้าง OP อยู่นิดนึงแต่มันก็แลกกับความ lag เพราะว่ามัน combo กับ shader และทุกคนสังเกตดีๆนะ ใบไม้มันขยับทุกคนดิกระตุกมากบล็อกไม้หล่นแบบ โอ้โห สุดยอดเลย หลังจากตัดเสร็จก็ต้องตามเก็บ sapling ที่หล่นมาจากต้นมันครับทุกคนมันตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกกระตุกอยู่นะ ตอนผมถ่ายคลิปผมรู้สึกว่ามันกระตุกอยู่นะทุกคน และนี่ก็ถึงเวลาที่ผมจะใช้งานที่นี่สักทีคือผมจะเตรียมของไปเยอะๆเพื่อว่าเตรียมของไปทำฟาร์มปุ๊บระหว่างทำฟาร์มจะได้ไม่ต้องเดินกลับมาหลายรอบ ก็คือระยะเวลาในการเตรียมของเนี่ย ใช้เวลามากกว่า 10 นาทีทุกคนเพราะผมแบบเป็นคนที่แบบหาของช้าใช่ไหมแล้วโทรศัพท์ผมมันแบบไม่ค่อยดีมันกระตุกทำให้เดินช้าแล้วผมแบบอยากจะเอาไปทีเดียวไม่อยากกลับมาใหม่มันก็เลยทำให้แบบมันช้ามากงั้นผมขอข้ามไปแล้วกันทุกคนเนื่องจากมันนานช้าด้วย แล้วก็กลับมาสู่ Nether กันต่อได้เวลาเดินทางไปทำฟาร์มแล้วทุกคน คือระหว่างการเดินทางตอนนี้คือมันไม่มีอะไรน่าสนใจไม่งั้นผมจะข้ามไปแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจทุกคน ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยระหว่างการเดินทางครั้งนี้ แล้วก็ได้เวลาทำสะพานทุกคนซึ่งผมคิดแล้วว่ามันไม่พอแน่ๆเลย ใช่ และอย่างทุกคนการวาง scaffolding เนี่ยเป็นอะไรที่ผมหัวร้อนที่สุดเนื่องจากผมต้องการวางไปข้างหน้าใช่ไหมใช่ ก็คือผมรู้ว่ามันต้องมีเสาผมจะวางไปข้างหน้าใช่ไหมแต่มันกลับขึ้นข้างบนเป็นอะไรที่ผมหัวร้อนมากๆทุกคนการวาง scaffolding และในระหว่างการวางสิ่งนี้ก็ทำให้ผมหัวร้อนกว่า ก็คือแบบผมรำคาญมันมากเลยไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะผมจะสรุปให้ฟังว่าผมจะสร้างจุดตรงนี้ยังไงนะครับทุกคน เป็นการสรุปที่ดูเรียบง่ายแค่ดูถ้าแบบฟังผมพูดไม่รู้เรื่องก็ดูภาพเอาครับนะ วางบล็อกในผมเนี่ยเลือกวางบล็อกในระดับที่ 36 y เนี่ย 36 แล้วก็ระหว่างวางบล็อกเนี่ยผมก็ปลูกต้นไม้ไปด้วยเนื่องจากมันต้องวางเยอะผมเลยปลูกต้นไม้เพื่อจะเอาไปคราฟรั้วด้วยรั้วที่เปิดได้นะขอย้ำต้องเป็นรั้วที่เปิดได้แล้วพอปูเสร็จผมก็ตัดต้นไม้ออกทั้งหมด ทั้งหมดทุกคนทั้งหมดก็คือก็ไม่ปลูกต่อแล้วจากนั้นก็วางรั้วและอย่าลืมเปิดประตูให้มันด้วย ทุกคนจำตอนที่ผมบอกจะปลูกต้นไม้ได้ไหมครับ ทำไมผมถึงบอกว่าตัดทั้งหมดล่ะครับไปดูกันครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าตัดทั้งหมด เปลี่ยนโปรเจกต์เป็นปลูกป่าในระดับที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลดีกว่ามั้งทุกคนดูสิ จำลองการอยู่ในป่าไทก้าเนี่ยทุกคนจำลองป่าไทก้าเลยนะทุกคนอยู่ใต้ระดับน้ำทะเลส่วนน่ะ อะไรนะ ไอมันเรียกว่าอะไรนะบีคอนปะน่ะ สมมุตินั่นคือไม่รู้เรียกอะไรผมจะเรียกบีคอนนะผมจำไม่ได้มันเรียกอะไร บีคอนหรือเบคอนก็เห็นบีคอนไหมเหมือนกับพีระมิดกลางป่าเนี่ย อารมณ์เหมือนอยู่ในป่าไทก้าเลยเนี่ยทุกคน และ ก็ได้เวลา ตัดต้นไม้กันแล้ว ด้วยความที่ว่าผมกลัวว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนั้นเอาเป็นว่าผมถางทั้งป่าแล้วกันนะทุกคนโอเคผมจะไม่ทำแบบ ให้ทุกคนดูตอนผมตัดต้นไม้ทั้งหมดหรอกนะเพราะจากมันเยอะมาก รู้ไหมทุกคนตัดต้นไม้หมดผมใช้3คลิป ใช่3คลิปแล้วก็มาย่อมันงั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาผู้ชมและประหยัดเวลาผมด้วยทุกคน งั้นเอาเป็นว่าผมถางหมดป่าเลยแล้วกัน แล้วก็นำไม้ที่ตัดได้เป็นจำนวนมากมหาศาลนะครับมาครับรั้วเป็นจำนวนมากมหาศาลกันครับทุกคน เพราะมันต้องใช้มากมากมากเนื่องจากพื้นที่มันใหญ่เนาะ ความเป็นจริงผมทำแบบฟาร์มการ์เด้นเล็กๆก็ได้นะทุกคนแต่ว่า ผมอะอยากลองทำอะไรยิ่งใหญ่เอาเป็นว่าแบบ ทำฟาร์มการ์เด้นใหญ่อันเดียวแล้วก็ไม่ทำอีกเลย แบบยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งแล้วก็ต่อไปก็อันเล็กเลย คืออยากลองทำฟาร์มแบบขนาดใหญ่นะทุกคนเอาง่ายๆเลย แล้วก็วางรั้วที่เปิดได้ครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมเปิดมันด้วยนะ